มากเลยค่ะ สวยมากเลยวัดปากน้ำโจ้โล้ ถ้าเป็นทองคำจริงๆนะ ขนาดไม่ใช่ทองจริงๆนะเนี่ย หรือว่าเขาเอาทองมา แปะ เป็นสีทอง สวยมาก พี่ต่อยเคยมาแล้วเหรอ แล้ววัดเมื่อกี้พี่ต่อยเคยมาไหม เออแล้วสรุปเพนก็ลืมถ่ายตรงหน้าวัดที่เพนถ่ายเป็นสโลว์ถ่ายผิดอ่ะ อ้าวไม่เข้าทางนี้เหรอคะ ไม่รู้จะถ่ายตรงไหนอ่ะสวยไปหมด สวยไปหมดแต่เราถ่ายไม่เป็น จากสวยจะกลายเป็นไม่สวยนะเนี่ย ก็คืออยู่ริมแม่น้ำบางปะกงเลยนะวัดปากน้ำโจ้โล้ป้ายอยู่ริมแม่น้ำเลย ท่าน้ำก็อย่างโบราณ
เป็นไปขอเยอะๆนะเรื่องความรอบ ใช่ค่ะ
ใช่
เข้าไปพื้นต่างระดับนี้นอน
อิติปิโส วิเสเสอิ อิเสเสพุทธ นาเมอิ อิ เมนาพุทธตังโสอิ อิโตสังพุทธปิติอิ อิติปิโส วิเสเสอิอุ้ยให้ อิเสเสพุทธมาเมอิ อิเมนาพุทธ ตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิอิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธ ปิติอิ ถามว่า อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโส อิโสตังพุทธปิติอิ อิติโสเสเสอิ อิเสเสพุทธ นาเมอิอิเมนาพุทธตังโส อิ ตรงนั้นไม่รู้วัดอะไร สีขาวสวยเหมือนกัน เป็นโค้งน้ำพอดีเลยค่ะ วัดปากน้ำโจ้โล้ อยู่ริมแม่น้ำบางปะกง